เลือก สส. คืออุดมคติแห่งความหวัง แต่พักหลังกลับทำตัวเหมือนเห็บหมา มีหลายคนหวังชุบตัวเล่นราคา กระโดดไปกระโดดมาเห็บหมายังอาย ก่อนเลือกตั้งประกาศมาค่าเด่นชัด กราบละครับ เลือกผมเป็นกระบอกเสียง พอมีเงินมาฟาดให้จิตใจเอียง เร่ขายเสียงใครจะด่าข้าไม่ฟัง อยู่กับลุงหมดวาระก็กลับมา ทุกคนจ๋าที่ฉันไปถูกบังคับ ไอ้หน้าเชี่ยถ้าแน่จริงไปอย่ากลับ แผนดีลลับคนรู้ทันยังไม่อาย เล่นละครตบตาคนทั้งประเทศ แอบสมเพชเขารู้ทันรอวันหอน วางกับดักหักหลังประชาเตือนไว้ก่อน 4 ปีหน้ามึงอย่าหลอนกับผลคะแนน ทั้งความดันเบาหวานและไขมัน เป็นมาแล้วขอสักครั้งนั่งนายก ก่อนจะตายเพื่อเป็นเกียรติไอ้โสโครก ถึงนรกติดยศไว้ใส่ฝาโลง